วันนี้เฮียจะพามาดู Yamaha Nmax155 สีดำ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถ automatic ระดับพรีเมียมในคลาส 155cc ตระกูล Max Series ให้ความหรูหรา ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ออกแบบมาให้นั่งสบาย ทั้งคนขับและคนซ้อน กุญแจสภาพพร้อมใช้งาน ไม่บิ่นไม่งอ ใต้เบาะมีขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบ พร้อมสัมภาระอื่นๆก็ยังได้ หน้าปัดเรือนไมล์ทำงานปกติ รถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 3,519 โลเท่านั้นเอง ไฟเลี้ยวทำงานปกติทั้งซ้ายและขวา ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าปัดเรือนไมล์หรือหลอดไฟเลี้ยว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ สตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องใช้คันเร่งช่วย ไม่มีควันขาวออกจากท่อ ตอนเวลาเร่งเครื่อง เครื่องทำงานได้อย่างปกติ คันนี้เฮียขายที่ราคาที่ 45,900 บาท ตอนนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ ซื้อรถแถมหมวกกันน็อก1ใบ ผ้าเช็ดรถ และน้ำยาเช็ดรถอีกด้วย ถ้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ยังไงก็ฝากร้านเฮียเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าอยากซื้อมอไซค์มือสองต้องเฮียป๋วยเซียนสองล้อ